ครับตอนนี้อยู่ยโสธรนะครับที่วัดโพนขวาวนะฮะ
ครับงั้นขออนุญาตนะฮะรอบเดียวพอเลยครับ เพราะว่าเวลามันเข้ามานี่แล้วครับเวลาเข้ามา 3:30 แล้ว
ก็แห่กฐินแล้วนะฮะเงินก็เตรียมมาแล้วใส่บาตรไปแล้วครับ
นะครับขออภัยนิดนึงครับ
1 ล้านนะฮะรุ่น
ขบวนจัดบนศาลาเลยครับขึ้นบนศาลาเลยครับ
เจริญพร 2 นะฮะ นี่ครับ
ครับขึ้นบนศาลาเลยขอรอบเดียวพอนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากทุกท่าน
ทำตามวัตถุประสงค์ นะครับเพื่อ
ขอบคุณนางรำทุกท่านนะครับ เพราะเดี๋ยวเวลาเราจะยืดเยื้อออกไปนะครับ
นำเงิน1 ล้านบาทนะฮะรุ่นเจริญพร2ที่ได้ร่วมจองวัตถุมงคล
ขบวนกองกฐินนะครับเข้า
ตอนนี้เราสร้างโบสถ์หลังนี้นะฮะ
ศาลาเลยครับ
เงินก้อนนี้ก็จะทำโบสถ์หลังนี้สำเร็จนะครับตามเจตจำนงของวัดโพนขวาว โบสถ์หลังนี้ทำมา5 ปีแล้วครับผมมาทุกปี ปีนี้ก็ได้บารมีหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนรุ่นเจริญพร2นะฮะ นำเงิน1 ล้านบาทมามอบให้กับทางวัดวันนี้ครับทำการทอดกฐิน ครับ ตอนนี้ก็ชาวบ้านก็มาต้อนรับ
ใครว่างขอเก้าอี้ ตั้งเสริมภายในศาลาหน่อยครับ ครับใครว่างขอ กำลังนะฮะ
ฮัลโหลครับ ไมค์ตัวนี้สัญญาณถึงไหมครับโอเคครับผม
ตอนนี้ก็แห่ครบแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะนำเงินเข้าไปในศาลาการประเรียนเพื่อทำการทอดกฐินมอบนะครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมจองวัตถุมงคลหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับตอนนี้เป็นตัวแทนของหลวงปู่พัด นำเงิน1 ล้านบาท นะครับมามอบสร้างพระอุโบสถหลังนี้ให้เสร็จนะครับร้านนี้สำเร็จแล้วครับได้แล้วก็โบสถ์หลังนี้จะเสร็จแน่นอนครับ นี่ครับนายกสมาคม นี่เป็นผู้นำนะฮะ
ขอบคุณอาจารย์ป๋องสุพรรณครับ ที่อุตส่าห์มาร่วมเป็นประธานงานกฐินในวันนี้ครับ
อนุโมทนาหลวงพ่อพัด
ได้รับเงินจากหลวงพ่อพัฒน์มา1 ล้านบาทนะครับนำมามอบให้ในวันนี้ครับอาจารย์ป๋องสุพรรณนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับนะครับ
เป็นบรรยากาศสดๆนะครับ
ครับก็ขอเชิญพี่น้องทุกท่านครับที่
ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับมาร่วมบุญด้วยกัน
จะร่วม ในพิธีถวายกฐินนะครับ ขอกราบเรียนเชิญเข้าสู่ภายในศาลา นะ เข้าสู่ภายในศาลากันได้เลยนะครับ
ตอนนี้ ก็จะนำ
ครับก็ขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณท่านนะ
กฐินเข้ามาใน ด้านในนะครับ
ขึ้นสู่ อาสนะสงฆ์ด้านในด้วยครับ
อันนี้ก็เงินจำนวน1,000,000 บาทนะครับ อยู่ในบาทเลยฮะผมใส่บาทแล้วก็แห่แล้วนะครับขออนุโมทนาบุญทุกท่านนะครับที่ ร่วม จองวัตถุมงคลหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนรุ่นเจริญพร2นะครับเราทำตามวัตถุประสงค์ทุกประการนะฮะ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ขอให้ท่านที่ได้ร่วมบุญมานี้นะจงได้รับผลบุญในครั้งนี้หนุนนำให้ท่านและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญ แล้วคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา
เอาเชิญเลยนะฮะ
นะครับสุขภาพแข็งแรงทุกท่าน
ใครที่
นะครับเดี๋ยวจะทำ
ติดทำภารกิจส่วนตัวก็
พิธีมอบนะฮะแล้วก็ทอดนะฮะ
รีบทำอะไรให้เสร็จก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวเข้าสู่พิธีกรรมในการถวายกฐินแล้ว
ก็เป็น พี่น้องประชาชนชาวโพนขวาวนะยโสธรนะฮะ
นะ จะได้
ก็เป็นกองกฐิน
นั่งกันอยู่ เรียบร้อยภายในศาลานะครับ
นะฮะ อยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวก็นิมนต์พระ <laughs> นี่ก็เป็น พี่น้องประชาชนชาวบ้านนะฮะที่มารอ ต้อนรับแล้วเพื่อจะมาทอดกฐินนะครับ ก็เป็นวิถีชีวิตแบบชาวบ้านนะฮะ ยโสธร ครับ สำหรับวันนี้ผมก็นำเงินมานะครับเพื่อ ทำตามวัตถุประสงค์ที่เราสร้างวัตถุมงคลนะฮะที่ได้กล่าวไว้เบื้องต้นนะ
เอาด้านในแบ่งกันนั่งเลยนะครับด้านในแบ่งกันนั่งนะ
เดี๋ยววันนี้ก็จะทำการทอดกฐินนะฮะมอบเงินเรียบร้อยนะครับ
เรามีที่ว่างภายในศาลาการเปรียญที่
ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะฮะสำหรับวันนี้ผมของสุพรรณ
กว้างขวางสะดวกสบายนะครับ
ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ
และสำหรับท่านใดที่ต้องการ